สวัสดีครับ วันนี้มาชมการยกลอบ อี พี ที่สิบเจ็ดนะครับ มาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้ปูหรือเปล่านะครับ ที่หนึ่งนะครับ จมไว้ประมาณยี่สิบกว่าลูกนะครับ ปูเมียหนึ่งตัว ได้ตัวใหญ่นะครับลูกนี้ ประมาณสามขีดนะครับน้ำหนัก ได้ตัวสวยนะครับสองสองขีดกว่าๆจุดนี้เหลืออีกหนึ่งลูกนะครับ ลูกสุดท้ายของจุดที่หนึ่งนะครับ หนึ่งตัว จุดที่หนึ่งนี้ยี่สิบกว่าลูกนะครับได้ปูแค่หกตัวนะครับ เดี๋ยวไปดูจุดที่สองต่อนะครับ หนึ่งตัว หนักอยู่นะครับ ได้สองตัวนะครับจัมโบ้ตัวหนึ่ง แล้วก็ปูเมียนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่สามนะครับ จุดนี้ผมวางไว้สิบกว่าลูกนะครับ ซ้ำคนอื่นเต็มๆเลยนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า คนอื่นเขาจมน้ำกลางวันนะครับแต่ว่าผมมาตั้งน้ำกลางคืนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ตัวแรกของจุดนี้ ได้ตัวใหญ่นะครับ ปูเมียตัวสวยนะครับ จุดที่สี่จมไว้สองลูกนะครับ หนึ่งตัว เล็กนะครับ ได้ปูใหญ่นะครับ ตัวสามขีดนะครับ จุดที่หกนะครับ วางไว้ห้าหกลูกนะครับ ลูกแรกได้สองตัวนะครับ หนักนะครับลูกนี้ โอ้ ได้สองตัวนะครับ ตัวสามขีดตัวหนึ่ง อีกตัวเป็นปูกล้ามเดียวนะครับปู จุดที่เจ็ดนะครับ บางนี้ผมวางไว้ประมาณเจ็ดแปดลูกนะครับ มาดูลูกนี้นะครับ ลูกสุดท้ายของจุดที่เจ็ดนะครับ ยกมาหกลูกยังไม่ได้สักตัวเลย หนึ่งตัวนะครับ จุดที่แปดนะครับวางไว้เจ็ดแปดลูกนะครับ ลูกแรกได้ปูใหญ่นะครับ ปูสามขีด เหลือเชื่อครับลูกลูกนี้ ลิงไม่กินนะครับ ไม่รู้ตัวใหญ่เกินหรือเปล่ามันยกตั้งเอาไว้ ครึ่งกิโลได้ครับตัวนี้ จุดที่เก้านะครับ จุดสุดท้ายของวันนี้ ผมวางไว้สิบกว่าลูกนะครับ หนึ่งตัว ปูเมียหนึ่งตัว สองตัว สองตัว โอเคครับวันนี้ก็เสร็จภารกิจยกลอบแล้วนะครับ วันนี้ก็ถือว่าได้ห่างๆอยู่นะครับตัวสวยๆได้ไม่กี่ตัวแต่ตัวสวยๆนะครับ เดี๋ยวไปดูภาพรวมอีกทีตอนที่ผมมัดบูเสร็จนะครับ นี่นะครับผลงานของวันนี้ ได้สามสิบกว่าตัวนะครับ แต่ตัวสวยๆอยู่ สองตัวนี่ก็หนึ่งกิโลแล้วนะครับ ตัวครึ่งกิโล ได้แปดกิโลนะครับ